พายุก็มาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาดูบรรยากาศโต่งปลา หลายเนาะ แล้วปลามันก็สิมานำน้ำนะพี่น้อง อันนี้น่าจะมีไข่ มีไข่
มีไข่บุญ
สวัสดีค่ะทุกคน ป้าสร สะออนผักมักเลาะ นี่จะพาทุกคนนะคะ มาเบิ้งนะคะ อันคุณตาเก็บหยามในส่วนของผาแยงนะคะ โต่งปลา โต่งปลาค่ะพี่น้อง น้ำมาเยอะ น้ำหลากนะคะ น้ำเยอะมากฝนตอนนี้ ปูได้หลายบ่ ได้หลายบ่ป๋า ไหนเอามาให้หลานเบิ่งแหน่ อู้ ได้หลายแฮง จังใดจะลงไปหาได้เนี่ย <laughs> อุ้ย น้ำมาหลายเนาะ อันวันนี้เขาว่าฝนมันสิมาอีกเด้ อันนี้แพผู้ใด แพป้าพิน นั่น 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 ลงมาแล้ว ปลาซ่อน ปลาซ่อน ได้ปลาใหญ่บ่ หรือมีแต่ปลาน้อย มันทนน้ำบ่ไหว
น้ำมาให้ ปลาใหญ่ก็น้อยเลย
น้ำลึกบ่ตาตรงนี้ ลึกบ่ พอได้อยู่เนาะ พอเปียกอยู่
ปลาน้อยก็มัน
ไหนตาไหน เบิ่ง เบิ่งอยู่เบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันสิล่มบ่นี่ท่านลูก โอ้ย มันหลุดเลย อุ้ย หลุดหลายเลย
นั่น นั่น นั่น
โอ้
ตัวใหญ่
ย ได้หลายแฮง
ได้หลายแฮง
ตา เอาถังมาเทเบิ่ง มันจะดีปะไร มันใส่กระสอบบ้องเป็นบ่ถนัด
มันขี้เหนียวหลาย
ปลาดุก ปลาช่อนตัวใหญ่แฮงตา อุ้ย มันมากับน้ำ มันมากับน้ำ พี่น้องเอ้ย ปลามากับน้ำนี่ ฝนมันตกหลาย แล้วก็น้ำมันหลายเนี่ย ตัวนี้มันเป็นท่อต่อระหว่างอันฝั่งคลองนู่นบ่ตา
มันพังขาดเบิดนั่น อันนี้ขาดเบิดตัว ที่มันบ่นี่ ปลา มันมีปลา น่ะ มันลงมาเรื่อยอยู่ดอก
มันลงมาเรื่อยอยู่เนาะ อันนี้มันมาดักไว้จักโมงนี่ ตอนช่วงเช้าบ่ เช้าๆบ่ หรือตั้งแต่เมื่อวาน
แต่โดนอะไรนี่ แต่บ่ฝนมาสุดเทียน ขาด ปูมาเฮ็ดใหม่นั่น มัน
บ่
พังลงมาเบิด
อันบักน้ำบ่มาเล่นน้ำบ่ วันนี้คือบ่เห็นเลย บ่ บ่หรือป้าพินพาไปทางไหน
สังฆทาน สังฆทาน
อ๋อ ทำบุญสังฆทาน อันปีนี้สิได้กินข้าวบ่ เฮ้ย ทำไมน้ำขึ้นหลายกว่าเดิมอีกอะ
เขาว่าน้ำแกงมาให้ ได้กิน
ข้าวหนูบ่งามติ อันสิได้มาขอข้าวตากินแหละ
โอ้
อุ้ย อันนี้หลายแฮงตา ตา อุ้ย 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 เปิดให้หลานดูเนี่ย อุ้ย ทุกคนแบบสนุกเนาะ เป็นเด็กๆ ก็จะมาดูตาแบบยามปลายามหยัง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นำตัวหนึ่ง ปลาดุก ปลาดุก ปลาซ่อน
ซ่อน
อุ้ย ตาต้องเอาถังแล้วก็อันแนวซ่ามาตักนะ ถึงสิตักม่วน
ตักบ่ได้ดอก เต้นเอาเบิด
อุ้ย
ตัวใหญ่มันสิเต้นออก
ว้า
นี่นะ
อุ้ย
เอาถอดตัวนี้
อ๋อ ใช้วิธีถอดออกเนาะ แล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ย
เออ มันก็เทลงเลย
มา มา หนูจับถุงปุ๋ยให้ตา หน่อยเต็มไปหมดเลย
นั่น
ช่วงนี้น้ำหลากมาก ฝนตก แล้วก็พายุก็มาเรื่อยๆ เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาดูบรรยากาศตกปลาตอนเย็น นี่เพิ่นก็จะได้ปลาเยอะนะคะ นั่นลุงแก้วนะคะ
ถุงมาพุ่น ถุงพุ่น เนี่ยปลาขาวนี่ เนอะ ไหนไม่ได้กินอร่อย
โอ้ ตาเบิ่งให้ ตาให้เบิ่งปลา
ปลาซิว ปลาซิว เอาถุงมาไว้ เก็บปลาขาวให้
ถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่ โอ้ย อันนี้น่าจะมีไข่ มีไข่
เออ มันสิมีไข่บุญ
พาทุกคนมาดูนะคะ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเรานะคะ และนี่จังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคน แล้วก็
เจ้าเอ็ด
นี่ปลาที่ว่าตาโต่งได้นะคะ ทุกคน น้ำเยอะมาก ปลาก็จะมากับน้ำค่ะ
4 เซนมันบ่ถืกดอก
4 เซน น้อยโพดนะ เปื่อยแล้วทางนี้ทางผุนเปื่อยแล้วแล้วแม่เขาเปื่อย
เออ ว่าแล้วน้ำท่วมบ่
แมน
ท่าน
แช่โดนแท้
แค่โดนมาอยู่แล้วมันแห้งมันตกหูเศร้าสำนาฝนนี่ มันบ่อันพ่อสิเปื่อยดอกนี่มันแห้งแล้วล่ะแข็งอ่ะ อันน้ำห้วยลงมาท่วมท่วมก็บ่คืออันขึ้นมาที่น้ำห้วย
เขาขามทางมันบ่เขาขามทางได้อยู่บ่
น้ำบ่
แมน
ข้ามปีว่าหัน
ทางมันน้อยนะ
ทางเราข้ามเบิด ทูหน่อยเนาะทูมันใจสูง
เอาอันลุงหลัดที่ไม่มาใส่บ่ตาบี
นี่น้ำกันอะไรเขามา
อ๋อ
รุ่นแบบ3 บาท แต่ของเราซื้อมามัน700กว่าคนนี้
อ๋อ
มันดีที่ไหน
อันนี้ไม่ใหม่
ซื้อมา เป็นเงินลงมามันก็ได้ขายเป็นมาบาท
อ๋อ ตาเขาบ้านเนาะ